สวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 วันนี้กลับมาพบกับ ITJ เช่นเคยนะครับผมวันนี้กลับมาพร้อมกับจี้นะครับผมเป็นจี้ปี่เซียะนะครับผมแกะสลักเป็นรูปปี่เซียะนะแต่ว่า ปี่เซียะตัวนี้นะครับมีความเขียวเยอะเลยนะครับผมเป็นเขียวปนขาวนะครับนี่ตรงโซนหน้าขาวครึ่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นขาวแล้วก็ ขาหลังด้านนี้นะครับนี่จะเป็นสีขาวแล้วก็ส่วนตรงตัวนะครับหรือว่าเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับขาหน้านี่นะครับด้านใต้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับผม นี่ ชิ้นนี้ เนื้อจะเป็นเนื้อเทียนนะครับเนื้อเทียนแต่สีสวยมากเลยนะครับผมไฟอาจจะส่องไม่ได้แบบ ทะลุเหมือนเนื้อแก้วเนื้อวุ้นนะครับแต่ว่าชิ้นนี้ สีสวยมากๆนะครับแล้วก็แบบดูแบบสีเปิดค่อนข้างเปิดนะครับเป็นสีเขียว green apple ค่อนข้างเปิด นะครับผมชิ้นนี้นะครับมาพร้อมกับใบ certificate นะครับจากสถาบัน Emil นะครับผมนี่ รูปตรงกันนะครับเขายาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็นี่มีลูกปัดสีแดงอันนี้ลูกปัดนะครับไม่ใช่หยกนะครับก็จะเป็น Natural Jedi นะครับผม ส่วนในรายละเอียดนะฮะก็ นี่ครับน้ำหนักนะครับอยู่ที่14 กรัมนะครับขนาดนะครับความกว้างนะครับความกว้างจากขาซ้ายไปขาขวานะครับอยู่ที่ 14.22 มิลนะครับส่วน ความสูงนะครับจากหัวมาหางเนี่ยอยู่ที่ 34.35 มิลนะครับแล้วก็ ความหนานะครับ หนาด้านนี้นะก็จะอยู่ที่ 13.45 มิลนะครับผมแล้วก็เป็น carving นะครับแกะสลักแล้วก็เป็นสีจะเป็น white and green นะครับก็คือเป็นสีเขียวกับขาวแล้วก็ เป็น jade Type A นะครับแล้วก็เบอร์มานะครับ origin นะนี่นะครับก็จะมาพร้อมกับใบ cer หยกแท้นะครับหยกแท้สีแท้นะครับผมชิ้นนี้ นี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับมาครับเรามาส่องไฟกัน นี่นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปตอนแรกครับไฟเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่องผ่านแบบทะลุปุโปร่งแบบปกติแล้วผมจะส่องห่างๆเนาะแล้วเขาก็จะ ไฟก็จะส่องทะลุนะครับแต่ว่าชิ้นเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นหยกเนื้อเทียนนะเขาก็จะไม่ได้แบบ ไฟส่องทะลุปุโปร่งขนาดนั้นนะครับแต่ว่าไฟส่องเข้าเนื้อนะนี่อย่างนี้นะครับ ไฟส่องเข้าเนื้ออยู่นะครับผม นี่นะครับเราก็จะเห็นทั้งสีเขียวแล้วก็โซนที่เป็นสีขาวนี่นะครับด้านนี้จะเป็นสีขาวนะครับโซนสีเขียวก็จะเป็นโซนฝั่งนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ นี่ นะครับผม ชิ้นนี้นะครับ นี่ชิ้นนี้สวยงามมากนะครับผมก็จริงๆก็เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการแบบชิ้นตัวใหญ่มากนะครับเป็นตัวเล็กๆนะห้อยปี่เซียะไว้ที่คอนะครับเป็นชิ้นเล็กๆนะ ชิ้นนี้นะครับเปิดที่ราคา 4,900 บาทนะครับ 4,900 บาทพร้อมใบ cer นะครับผมพร้อมใบ certificate นะครับ นี่ชิ้นนี้เขียวๆเลยนะครับเขียวขาว หน้าเขาเนี่ยครับเป็นเขียวครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งนี่นะครับนี่ด้านนี้เป็นเขียวนะด้านนี้เป็นขาวนะครับ จะเรียกว่าสีกินบ่อเสี่ยงก็ได้นะครับที่เป็น2สีใน1ชิ้นนะครับผมบอกกินบ่อเสี่ยงก็จะเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับว่า มีกินมีใช้ไม่มีวันหมดนะครับ2สีแบบนี้ นี่ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับตรงเขาด้านหลังเขาเนี่ย พอเนี่ยนะครับเขามีเขาด้านหลังมาปุ๊บนี่ตรงนี้เป็นเห็ดอยู่อี้ด้วยนะครับเหมือนลายเป็น เหมือนเป็นลายเห็ดอยู่อี้ นะครับผมเห็ดอยู่อี้ก็มีความหมายครับในเรื่องของสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนะครับผมนี่ นะครับงานแกะสลักคมชัดสวยงามนะครับผม นี่ ชิ้นนี้สวยมากนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อ ITJ ได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับรวมถึง LINE แล้วก็เบอร์โทรนะครับผม นี่นะครับมาพร้อมกับใบ Certificate นะครับหยกแท้ Natural Jadeite นะครับก็วันนี้ก็ฝากน้องปี่เซียะสีเขียวๆขาวๆชิ้นนี้ไว้ด้วยนะครับผมเป็นจี้นะครับ ด้านหลังไม่ได้เจาะรูนะครับเอาไปทำเป็นข้อมือไม่ได้นะครับผมทำได้เป็นจี้อย่างเดียวนะครับเขาเจาะรูจะมาเฉพาะด้านหน้านะครับผมนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยครับยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ